สวัสดีครับวันนี้เรา จะมาตีกบคิ้วของน้าเหี่ยวนะครับ กับหมายธรรมชาตินะครับ ดูนะครับหมายเป็นไงครับ สวยไหมครับ วันนี้เรามากับทีมงานเรานะครับ แป๊บนะครับ พันหัวไกด์เป็นหาอะไรของมันวะเนี่ย เอาเฮ้ยกูจะตีเนี่ย เอา เอาแล้วนะครับ เรามาดู action กันเลยครับ ต้องกัดอยู่แล้วครับวันนี้ผมมากับดวงอยู่แล้ว เชื่อผมดิ กบคิ้วเนี่ย ต้องกัด เอาตามจับไปดิ ตามจับสายไว้ ตอนนี้มาแล้วครับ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 โอ้โหมาแล้วครับ ครับตอนนี้ได้ตัวแล้วนะครับโอ้โหหล่อครับหน้าตาหล่อมาก กบของใครครับเนี่ย
กบคิวของน้าเยี่ยวครับ
ซื้อจากที่ไหนครับเนี่ย
ร้านทองย้อยฟิชชิ่งตลาดหันคาครับ
โอ้โหใช้ดีไหมครับ
ดีครับ
โอ้โหยอดยอดโอ้โหกว่าจะขึ้นได้เป็นไงนานไหมครับ
นานครับ
ต้องลุยน้ำใช่ไหม
ลุยครับ
โอ้โหมึงขำมันก็ได้ โอ้โหไหนไหนขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้ป้ามึงทำไมหัวโตจังวะ โอ้โหป้าแม่ลูกปะเนี่ย ไม่รู้อีก โอ้โหโอเคโอเค ใช้ได้ อันนี้นะครับเราได้ปลาแม่คอกมานะครับ หัวโตเราก็ต้องปล่อยนะครับ เพื่อให้ไปเลี้ยงลูกต่อไป ขนาดปลาแม่คอกนะครับกบคิ้วของน้าเหี่ยวยังทำงานเลยครับ นี่ครับดูใกล้ๆเลยครับอ่าไอ้หนูปล่อยลูก เอาละครับตอนนี้เราจะทำการปล่อยนะครับ ต้องปล่อยให้มันไปเลี้ยงลูกมั้งนะครับถ้าเราเอามาทั้งหมดมันก็ไม่มีปลาแล้วนะครับต่อไปเนี้ย ตอนนี้นักตกปลาของเราก็จะหาปลา ได้ยากขึ้นนะครับ นี่ครับเห็นกันชัดๆเลยครับกบคิ้วของน้าเหี่ยว เอาละครับตอนนี้เราจะทำการปล่อยปลาแล้วนะครับ นี่นะครับ ปล่อยปลานะเฮ้ยไม่ใช่ปล่อยมึงโอ้โหชูด้วยครับเป็นไง ปล่อยไปแล้วครับ เป็นไงครับเยี่ยม ชูมือด้วยน้อง โอ้โห เป็นไง ทีมงานของเรา